จะไปไหนกันคะลูก
ไปทานของว่างครับ
เหรอครับอ่าแม่ลืมถามทุกทีเลยพี่ดิวพี่ดิวอยู่ชวนชื่นเป็นยังไงบ้างคะ
มีความสุขครับ
มีความสุขเพราะอะไรถึงมีความสุขคะ
มีความสุขได้ช่วยทำงานครับ
ช่วยทำงานทำอะไรคะลูก
ช่วยทำบัว ช่วยทำกับข้าวครับ
อืมแล้วมีอะไรอีกคะ
และ และผมก็มีอนาคตมาเป็นครูที่นี่ครับ
อ๋ออนาคตอยากเป็นครูอืมแล้วจะสอนวิชาอะไรคะ
อนาคต สอนวิชาทำบัวครับ
โอ้ดีมากค่ะลูกอ่ะมิ้งกับเบลล่ะคะไหนแม่ขอสัมภาษณ์หน่อยสิไหนมิ้งมีความสุขไหมคะ
มีความสุขค่ะ
อ่ามีความสุขเรื่องอะไรคะ
มีความสุขเรื่องเรียนเรียนที่ชวนชื่นได้เรียนรู้ดูแลน้องแล้วก็ช่วยดูน้องด้วยอะค่ะ
โอ้แล้วอนาคตหวังว่ายังไงคะ
และครูเหมือนว่าอยากเป็นครูที่นี่อะค่ะ
เหรอคะอ๋อดีมากเลยค่ะลูกมีความสุขไหมคะ
มีความสุขค่ะ
อ๋อแล้วพี่เบลล่ะคะไหนพี่เบลไหนแม่ขอสอบถามความสุขหน่อยค่ะเบลมีชวนชื่นมีความสุขไหมคะ
มีความสุขค่ะ
ความสุขของเบลเกิดจากอะไรคะลูก
ก็ได้ช่วยคุณครูเก็บงานค่ะ
และอะไรอีกคะ
ดูน้องและตอนเข้ากิจกรรมค่ะ
อ๋อดูน้องเก่งมากค่ะแล้วทำอะไรอีกคะ
ทำเรียนหนังสือไปด้วยค่ะ
โอ้ดีค่ะแล้วสรุปแล้วมีความสุขหรือไม่มีความสุขคะ
มีความสุขค่ะ เพราะว่าอนาคตนี้จะเป็นครูที่บ้านเรียนชวนชื่นนี้อะค่ะ
โอ้สุดยอดเลยแม่ก็มีผู้ช่วยแล้วสิคะเนี่ยโอ้
ค่ะ
thank you ค่ะเก่งกันมากลูกอ่ะไปทานของว่างค่ะป่ะ